เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สุดยอดรถครอบครัว Honda CR-V สองจุดสี่ อี คันนี้เข้ามาแล้วนะครับ เลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากเพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลครับ และคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยครับ ใครมองหา CR-V คันนี้รีบมาดูเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda CR-V นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เลขไมล์แท้ หกหมื่นสองพัน กิโล และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ ที่สำคัญนะครับสีดำเนี่ยมีเข้ามาไม่บ่อยนะครับผมนะ ย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ราคานะครับผมออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณล้านสี่โคตรแพงครับ เป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไปโคตรเยอะ เราขายเป็นเพื่อนเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดครับ ถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดเลยครับด้านหน้านะครับผมระบบไฟเนี่ยจัดเต็มมาแล้วนะครับผมเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมลายใหม่นะครับและคันนี้นะครับผมมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ครบเลยนะครับด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ด้วยครับคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับแม็กเนี่ยเป็นสี two-tone ออกรมดำนะครับที่สำคัญคันนี้ได้ยางของมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ครับสเปคยาง สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ หนึ่งแปด และคันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยครับด้านท้ายนะครับผมเป็นไฟเบรก แอล อี ดี นะครับสภาพเนี่ยกริบเลยนะครับเพื่อนๆและคันนี้นะครับผมได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะครับด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับรุ่นเครื่องยนต์ i VTEC ครับต่อมานะครับเพื่อนมาเปิดฝาท้ายเลยครับคันนี้นะครับได้ฟังก์ชันเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสะดวกสบายพร้อมใช้งานครับผมลองส่องกันเลยครับภายในเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนะครับมีแอร์หลังคาให้ครบถ้วนเลยนะครับใครมองหารถครอบครัวเน้นใช้งาน CR-V คันนี้ตอบโจทย์มากครับตัวโครงสร้างเห็นไหมครับผมน็อตยึดฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับรอยสันหลังเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับผมคันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้ครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพเนี่ยโคตรสวยโคตรใหม่ครับที่สำคัญเนี่ยออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยครับเลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากครับเพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function นะครับมี cruise control ให้ครบเลยครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่มานะครับมีฟังก์ชัน Navigator เชื่อมต่อโทรศัพท์ Bluetooth Play Store ได้หมดเลยครับแอร์เป็น แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าภายในเป็นสีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับเพื่อนๆนะตัวโครงสร้างมาดูกันต่อเลยครับลองส่องกันดูนะครับเห็นไหมว่ารอยเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาและคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของใช้งานเพียงแค่คนเดียวเข้าศูนย์ตลอดครับลองดูนะครับผมห้องโดยสารภายในด้านหลังนะครับเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนะครับนั่งได้เจ็ดคนสบายๆครับมีแอร์หลังคาด้านบนแอร์ด้านล่างให้ครบถ้วนเลยนะครับ ห หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ราคานี้โคตรคุ้มเลยครับ ตัวโครงสร้างด้านหลังเห็นไหมครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับหน้าหลังข้างเนี่ยต้องเหมือนกันหมดนะครับประตูทั้งสี่บานรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมานะครับลองส่องกันเลยครับผมออปชั่นภายในนะครับคันนี้สภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงนะครับผมจัดเต็มมาให้แล้วด้วยนะพวงมาลัย power multi function Air Auto หน้าจอ Android เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า สภาพสวยราคาไม่แพงปีใหม่ไม่น้อยต้องคันนี้เลยครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะครับนะอัตราเร่งบอกเลยว่าดีมากๆครับตัวโครงสร้างดูเลยครับผมน็อตยึดฝาโปรงเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซุ้มหัวโช้คแก้มซ้ายขวาซอกด้านในคันหน้าเลขซีเดิมหมดจากโรงงานนะครับคันนี้สภาพใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงครับที่สำคัญเลยนะครับฝากระโปรงครับลองส่องดูนะครับสติ๊กเกอร์มอกแผ่นบาร์โค้ดอยู่ครบหมดนะครับรถคันนี้นะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับใครสนใจ CR-V รีบมาจัดเลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า CR-V คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี ขับเคลื่อนสองล้อเลขไมล์แท้เพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับผมส่วนราคานะครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณล้านสี่ครับเป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไปโคตรเยอะเหลือเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับที่สำคัญเลยนะครับคันนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดนะครับถ้าใครชอบสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับ